สวัสดีสวัสดีครับพบพ่อกันอีกแล้วครับผม วันนี้ เราจะพามาดูนายช่าง ถอดอุปกรณ์เครื่องสีครับอันนี้กระบะหมึกนะครับออกไปแล้วหนึ่งชิ้น ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะถอด ถอด housing นะครับถอด housing สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ จะได้กับขอบอกขอบใจขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะพามาถอดเครื่องสี ถอด ทุกรายละเอียดนะครับ นี่ฮะ เอาท่อออกอันนี้เราจะมาถอดถอดถึงชุด housing เลยนะครับนี่ครับเอาท่อออกก่อน นะครับ ถอดท่อหมดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น housing นะครับแต่ละสีแต่ละสีนะครับ นี่ฮะ ถอดสีดำนะครับที่ housing มันจะมีน็อตอยู่สองตัว แล้วก็จะมีน็อต แอล พี เอช นะครับที่เราในช่างก็จะถอดออกหมดเลยนะครับ เพื่อเราจะได้ความสะอาดแล้วก็เช็คอารมณ์อะไรว่าตัวใดใช้ได้ไม่ได้นะครับ พอพูดถึงเรื่องสีนะครับ ถ้าภาพไม่สวยก็ถอดเนี่ยมันจะเลอะอย่างเงี้ยครับเครื่องสี หมึกฟุ้งหมึกเฟิ้งเป็นปกติ เดี๋ยวถอดไม่ยากครับถอดง่ายๆนะครับ เอาออกได้เลยไหม เนี่ย เราถอดตัวล็อกเอาตัวล็อกมันออกก่อนนะครับนี่ไป พอต่อไปก็จะถอด เฮาซิ่ง เนี่ย นี่เฮาซิ่งเฮาซิ่ง นี่ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับก็ต้องวางเรียงไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับที่ ของแต่ละสีแต่ละสี ถอดง่ายครับแค่ดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะมี เอล พี เอช เนี้ยดึงออกมาจากล็อกมันก็จะออกมาเลยไหม ปุ๊บปั๊บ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  เนี่ย พอเราถอดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำความสะอาดสะอ้านให้เป็นที่เรียบร้อย เนี่ย ถอดเสร็จแล้วนี่สภาพก็จะอยู่ลักษณะนี้ เนี่ย แล้วเราก็ค่อยทำความสะอาดเป่าออกที่ฝุ่น เศษมงเศษหมึกเป่าออกครับผม นี่นะครับ เพื่อจะ ทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็จะนำมาใช้ ประกอบใหม่ ก็ กำลัง ฟุ้งกระจายเลยนะครับนะครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับเดินทางไปไหนมาไหนให้ปลอดภัยนะครับ นะครับ ทุกท่านนะครับในช่างนี้ครับ นี่นะครับ เครื่องสวยๆงามๆครับผม นี่เห็นไหม เป่า ส่วนนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราถอดออกครับนี่ครับ เราก็จะทำความสะอาดใส่เข้าไป ทีหนึ่งนะครับ เพื่อภาพที่สวยงามแล้วก็เป็นจะได้เซ็ตค่าง่ายนะครับทำความสะอาดทำใหม่ใช้หมด นะครับ ก็จะออกมาสวยสุดฟิ้งกริ่งแมว อย่าลืมจะพานะครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับเครื่องสวยๆงามๆว่าจะเอามาทำใหม่ยังไงนะครับ ครับนี้แล้วก็ ทำกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังไว้ใจครับปีใหม่นี้ก็ให้ สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่านะครับ ความสุขใหญ่ได้ความไข่ใหญ่นี้ให้ร่ำรวยเงินทองสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ครับแล้วก็พบเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็แค่นี้สวัสดีครับ